กลับดีๆดิฟอย่าดิฟแรงแซลมอนจะตก โอ้ โอ้ โอ้ชอบชอบชอบโอ้ดิฟดิฟดิฟโอ้ ชอบเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้วเอาเริ่มเกาะเริ่มเกาะ
อ่ะขึ้น
เอาใหม่
ขึ้นมาเร็ว
เอาใหม่แล้วแซลมอน
ดิขึ้นมาดิ
หมีต้องช่วยหมีต้องช่วย อ่าถอดถอดถอดเป็นคุณชายอยู่แล้วนะโอ้นอนอย่างเงี้ยแปลว่าสบายเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้นอนอย่างกล้าหมูหันเลยอะเราอะ
นอน
อ่ะนอนแซลมอนนอนเดี๋ยว อ่ะรู้รู้ อ่ะไปหมีพาไป เราเด็กเด็กดีดีอย่าแรงมากเดี๋ยวมันตก โอ้ชอบชอบโอ้ ดิฟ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  ดิฟโอ้ โอ้เป็นไงล่ะอ่า อืม <laughs> มึงจงใจทำแรงให้มันร่วงอ่ะ
ก็ต้องให้มันร่วงสิ
ให้มันร่วงทำไมมันก็จะไม่ไว้ใจเล่นอ
เอาว่านะ เดี๋ยีว
ก
ไม่เอาแล้ว
มึงร่วงแล้วว่ะมึงทำมันร่วงแล้วว่ะ
เนี่ย
งอนแล้วเห็นไหม เนี่ยมันก็จะกลายเป็นกลัวไงตอนแรกมันชอบอยู่อ่ะมึงก็ไปทำแบบนั้นน่ะ
เล่น
หมูหันปะเนี่ยนอนอย่างเงี้ยหมูหันปะเนี่ยฮะ หมูหันปะเนี่ยฮะ